คลิปต่อไปนี้นะคะจะสาธิตท่าสำหรับผู้ฝึกที่ต้องการเรื่องของความยืดหยุ่น เพราะว่าความยืดหยุ่นจะอยู่กับทุกอาชีพ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่นั่งทำงานนาน ยืนนาน เดินนาน ขับรถนาน งั้นเดี๋ยวลองไปดูกันค่ะว่ามีท่าอะไรบ้าง ยากไปใช่ไหมคะเดี๋ยวมิวมีตัวอย่างสำหรับคลิปที่ง่ายสำหรับผู้ฝึกที่เพิ่งเริ่มฝึกนะคะ โดยเราจะเน้นไปเรื่องของความเร็วแล้วก็จำนวนครั้งในการฝึก เพื่อให้ข้อต่อในส่วนที่เราอยากขยับอย่างเช่นสะโพกหลังคอไหล่ได้ขยับมากขึ้นไปดูกันค่ะท่าที่1ค่ะ ท่าที่2ค่ะ ท่าที่3ค่ะ